บทที่ สิบหก ถึงแม้ว่าชีวิตของคุณจะยากลำบาก แต่คุณก็ยังคงต้องฝันให้สูงต่อไป มูมู ถึงแม้ว่าชีวิตของคุณจะยากลำบาก แต่คุณยังต้องฝันให้สูงต่อไป สว่างไสวและระยิบระยับ แพรวพราวดังดวงดาว อยากมีบ้านเล็กๆ ใกล้รถไฟใต้ดิน มีใครคนหนึ่งที่รักเรา มีงานที่มั่นคง และสามารถซื้อกระโปรงตัวสวยในห้างสรรพสินค้าได้ มีเงินพอที่จะกินอาหารในร้านอาหารบุฟเฟ่ต์หม้อไฟก็ได้ นี่คือความฝันของอาหมวยเมื่อหกปีที่แล้ว หญิงสาวที่เช่าห้องเล็กๆอยู่ในราคาสามร้อยหยวน บอกกับฉันถึงความฝันของเธอ ฉันบอกกับเธอว่า นี่เรียกว่าความฝันไม่ได้ ทำไมฝันแบบนี้ หกปีผ่านไปที่เมืองเซี่ยงไฮ้ ความฝันของเธอเป็นจริง ฉันออกไปเดินเล่นกับเธอริมแม่น้ำเพื่อดูวิวด้วยกัน เวลาผ่านไปเร็วมาก เด็กผู้หญิงตรงหน้าของฉัน วันนี้เธอมาในชุดกระโปรงยาว และกลายเป็นผู้หญิงที่สวยมากคนหนึ่ง เมื่อเธอพูดถึงความฝันของเธอ และมองรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอเวลาที่เธอกำลังกินเค้ก มันทำให้ฉันรู้สึกภาคภูมิใจกับความฝันเล็กๆของเธอเป็นอย่างมาก หลายปีที่แล้ว ฉันได้มีโอกาสฝึกงานที่บริษัทต่างชาติในเมืองเซี่ยงไฮ้ ถัดจากมหาวิทยาลัยถงจี้ไปไม่ไกล ใช้เวลาในการเดินทางเพียงแค่สิบนาที บ้านที่เราเช่าอยู่ด้วยกันมีเพียงสามห้องนอน อีกหลายห้อง พวกเราสาวๆเช่าอยู่ด้วยกันทั้งหมดสิบคน รวมฉันและอาหมวยด้วย ฉันได้อยู่ห้องใหญ่ ส่วนอาหมวยอยู่ห้องเล็กที่มีขนาด สามถึงสี่ ตารางเมตร ไม่มีหน้าต่าง มีเพียงแค่เตียงนอน ตารางงานของฉันก็เหมือนกันทุกวัน เก้าโมงเช้าถึงออฟฟิศ กินอาหารกลางวัน หกโมงเย็นก็กินอาหารเย็นกับเพื่อนที่ทำงานด้วยกัน แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานด้วยกัน พอถึงสองทุ่มก็กลับไปที่ออฟฟิศเพื่อทำโอที ประมาณเที่ยงคืนหรือหลังจากนั้นก็กลับบ้าน สองอาทิตย์แรกที่เพิ่งย้ายเข้ามาเช่าห้องอยู่ ฉันกลับบ้านดึกทุกวัน เลยไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับคนอื่นๆ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ฉันกลับมาบ้านตอนห้าทุ่ม แล้วก็เข้าไปหาอะไรกินในครัว อาหมวยได้ยินก็เลยออกมาจากห้องเพื่อมาดูฉัน ฉันบอกกับเธอว่า คืนนี้ฉันกลับมาเร็ว เลยจะกินอะไรสักหน่อย ขอโทษนะที่รบกวน อาหมวยยืนอยู่ข้างประตูและตกใจกับคำพูดของฉัน ที่บอกว่าเที่ยงคืนอย่างนี้เรียกว่ากลับมาเร็ว หลังจากนั้นเราก็คุยกันในห้องครัว อาหมวยมาอยู่เซี่ยงไฮ้ได้เกือบปี เธอเป็นเจ้าของร้านขายของร้านหนึ่งในเว็บเถาเป่า เธอใช้เงินเก็บของเธอทั้งหมดที่มีในการเรียนรู้วิธีใช้อินเทอร์เน็ต ร้านของเธอได้รับการโหวตจนได้เพชรสองเม็ด เธอขายเครื่องประดับสำหรับผู้หญิง นี่คือรายได้ทั้งหมดของเธอ เธอได้ยินว่าฉันจะไปเรียนวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยถงจี้ทุกวันอังคารและวันศุกร์ เธอขอไปกับฉันด้วย เธอแค่อยากจะลองเข้าไปนั่งในห้องเรียนของฉันที่มหาวิทยาลัย เธอมาจากเมืองยากจนเล็กๆทางตะวันตกของประเทศจีน เธอหนีออกมาจากที่นั่น เธอเรียนไม่จบชั้นมัธยมต้น เธอเคยชงทักษะการชงชาให้กับนักท่องเที่ยวได้ชม เธอมาขอให้ฉันพาไปที่มหาวิทยาลัยด้วย ที่บ้านของอาหมวย เด็กผู้หญิงไม่ต้องเรียนหนังสือ พวกเขาแต่งงานกันตั้งแต่อายุยังน้อย ตอนเธออายุสิบเจ็ด พ่อแม่ของเธอก็มาขอให้เธอแต่งงาน แต่เธออยากจะออกไปเห็นโลกภายนอกก่อนที่จะแต่งงาน เธอจึงนำเงินทั้งหมดที่เธอมีไปซื้อตั๋วรถไฟเพื่อเดินทางมาที่เซี่ยงไฮ้ อาหมวยบอกว่าเธอก็ไม่แน่ใจนักหรอกว่าจะอยู่ในเมืองใหญ่แห่งนี้ได้หรือไม่ แต่อยากจะลองดู วันที่สอง ฉันพาเธอไปเรียนในห้องเรียนด้วย เธอดูหวาดกลัวเหมือนกับเด็กอายุสิบขวบ เธอจับมือของฉันแน่นและมองไปรอบๆ หลังจากนั้นเธอก็เข้าเรียนที่ห้องเรียนคนเดียวลำพัง แล้วก็มาถามฉันเกี่ยวกับสิ่งที่เธอได้ยินในห้องเรียนนั้น เธอถามฉันหลายคำถามอย่างเช่น ความแตกต่างระหว่างปริญญาตรีและปริญญาโท ทำไมนักศึกษาถึงไม่เอาหนังสือมาเรียนที่ห้อง และอะไรคืออีเกีย ฉันชอบเด็กสาวคนนี้นะ ฉันชอบพลังในตัวเธอ เธอมักจะมีคำถามกับทุกสิ่งทุกอย่าง เธอรักการเรียนรู้ และอยากที่จะเรียนรู้ทุกๆอย่างจากสิ่งต่างๆ เธอเก็บสะสมเงินเพื่อจะไปซื้อหนังสือ เธอขอฉันช่วยเขียนรายการหนังสือที่ต้องซื้อ ทุกวันตอนเช้าเธอจะกินอาหารเช้ากับฉัน และเดินพาฉันไปที่ออฟฟิศและคอยถามคำถามตลอดทาง เธอเป็นเด็กสาวที่มีความสุขและตั้งใจทำงาน เธอรู้ว่าเธอไม่ได้อ่านหนังสือเยอะ เลยมีช่องว่างกับคนอื่น เธอพยายามที่จะตามให้ทันและไม่เคยบ่น ร้านขายของในเว็บถาเป่าของเธอ ช่วยให้เธอได้มีรายได้เพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง เธอรู้จักขอบคุณ เธอพยายามทำทุกอย่างให้กับฉัน ราวกับว่ามันคือค่าเทอม เธอคอยที่จะจ่ายค่าอาหารเย็นให้ฉันก่อนที่เธอจะกลับ เพื่อที่จะแสดงความขอบคุณ เธอมีความฝันเล็กๆถึงบ้าน คนรัก งานที่มั่นคง และชุดกระโปรงกับร้านอาหารบุฟเฟ่ต์ ฉันเคยหัวเราะให้กับความฝันของเธอ ตอนนั้นฉันอายุยี่สิบ และยังไม่ได้รู้จักการใช้ชีวิต ยังไม่เข้าใจความฝัน โลกแห่งความเป็นจริงมันโหดร้าย ความฝันจะทำให้คุณมีความหวังที่จะใช้ชีวิตบนโลกที่น่าเกลียดใบนี้ต่อไป ความฝันที่แท้จริง มันไม่จำเป็นที่จะต้องสูงมาก แค่เพียงเรามีความหวังที่จะมีชีวิตที่ดีมากกว่านี้ เหมือนกับเวลาที่เรามองเห็นท้องฟ้าปลอดโปร่ง มองเห็นดวงดาวระยิบระยับในค่ำคืนที่มืดมิด เหมือนกับดอกไม้ที่หันเอียงตามดวงอาทิตย์อยู่เสมอ ฉันบอกกับอาหมวยว่า เธอเก่งมาก เธอหัวเราะและพูดว่าคุณสอนฉันเยอะเลย ให้คำแนะนำฉันหลายอย่าง ถ้าฉันไม่ได้พบคุณ ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะเป็นอย่างไรตอนนี้ ฉันรู้ว่าถึงแม้อาหมวยจะไม่ได้พบกับฉัน เธอก็จะได้พบกับคนอื่น ถ้าคนหนึ่งพยายามพาตัวเองให้เข้าใกล้ดวงอาทิตย์ ทุกคนทั่วโลกจะไม่มีใครบดบังแสงสว่างของเขาได้ เมืองแห่งนี้สวยงาม และมีไฟทางอยู่ทุกหนทุกแห่ง ในเมืองใหญ่แห่งนี้เต็มไปด้วยคนมากมาย และดูเหมือนว่าทุกคนกำลังเร่งรีบ ทุกคนก็เร่งรีบเพื่อความฝัน บางคนก็เพื่ออาหาร บางคนก็เพื่อคนรัก บางคนก็เพื่อแค่อยากมีชีวิตรอด ความฝันไม่ได้อยู่ไกลจากพวกเรา ฉันจำได้ว่าหกปีที่อยู่ที่นั่น ฉันกลับมาจากที่ทำงานตอนเที่ยงคืนกับร่างกายอันเหนื่อยล้า แทบจะหายใจไม่ออก อากาศก็ร้อน แอร์ก็ไม่มี แต่ฉันสามารถหลับได้ภายในไม่กี่วินาที ฉันจำได้ว่าตอนที่ฉันอกหักในสถานที่แปลกๆแห่งนี้ ฉันปล่อยให้ตัวเองอยู่คนเดียว ฉันร้องไห้หลายวัน และไปทำงานในวันถัดไปเหมือนปกติ ทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเวลาที่อยู่ออฟฟิศ ฉันจำได้ว่าตอนที่ฉันยังอาศัยอยู่ในห้องเช่า ฉันมักจะเตรียมเอกสารบนเตียงนอนเล็กๆของฉัน เวลาแม่โทรมาหาฉัน บอกว่าให้รีบกลับบ้าน ฉันก็ทำให้รู้ว่านี่มันคือความสุขแล้ว เหมือนกับอาหมวย ฉันผ่านทุกอย่างมาหมดแล้ว ฉันไม่ได้คิดว่ามันดีหรือไม่ดี ก็แค่พยายามใช้ชีวิตต่อไป ถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากขนาดไหน ทุกๆวันตื่นมาพร้อมกับพลังที่เต็มเปี่ยม ไปทำงานเพื่อความฝัน ความฝันของพวกเราที่พวกเราฝันไว้สูงเสมอกับดวงดาว มองออกไปนอกหน้าต่าง กลุ่มคนหนุ่มสาวเดินคุยกันเสียงดัง ชีวิตยังคงต้องเดินต่อไป บางคนก็มาเดินบนถนนที่เราเคยเดิน มองขึ้นไปดูดวงดาวบนท้องฟ้า พยายามมองหาหนทางไป เมื่อเรามองกลับมาปัญหาทุกปัญหา และช่วงเวลาที่เคยยากลำบากก็ทำให้เรายิ้มได้ ไม่ว่าคุณจะสนใจหรือไม่ สิ่งเหล่านั้นมันก็เกิดขึ้นกับคุณจริงๆ แต่ความฝันไม่มีสูงหรือต่ำ มันอยู่ในหัวใจของคุณไม่เคยไปไหนไกล คุณจะต้องฝันให้สูงเข้าไว้ ความฝันของคุณจะต้องส่องแสงสว่าง และระยิบระยับราวกับดวงดาวบนท้องฟ้า ข้อคิดจากมู่มู่ ความฝันที่แท้จริง มันไม่มีความจำเป็นที่ต้องสูงมาก แค่เพียงเรามีความหวังที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่านี้ เหมือนกับเวลาที่เรามองท้องฟ้าปลอดโปร่งและมองเห็นดวงดาวที่ระยิบระยับในค่ำคืนที่มืดมิด เหมือนกับดอกไม้ที่หันเอียงตามดวงอาทิตย์อยู่เสมอ